มาครับเดี๋ยวสามทิศเท่เบิ้ง ปูกามโค้งไง มันมันพี่น้องมัน ครับครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ลุงป้าอาอาพ่อเงี้ยแม่เงี้ยแฟนคลับ เอฟ ซี และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาพบมาพอกับสามทิดชาแนลต่อเตะแขวเตะแอวยังหนุ่มคือเก่าครับครับกับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าคือเก่าพี่น้องพาพี่น้องมายามตรงยามไส้คือเก่าหรอครับกิจวัตรประจำวันครับ พอดีสามทิดเอาไส้ลงไว้เนาะครับสองหลังนั่นแหละที่เอาขึ้นไว้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันสิมีปูมีปลาติดตรงติดไส้บ่เนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ นี่นะครับยามหลังแรกหลังนี้แหละครับ ไปลุ้นกันเลยครับ อาตะปีตะนองมา ยามโต้งยามไส้ยุ่งสิแหละครับ ยามมือเศร้า มา เอาบรรยากาศมาเบิ่งหมอกมื้อนี้หมอกแห้งครับพี่น้องหมอกหมอกค่อนข้างแห้งครับ เห็นคือฝนสีเมดนี่แหละแต่ว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่ามันสีเมดดอก เพราะว่า ใยแมงมุมมันบ่ทันได้ขึ้นหลายครับ โอ้ปลารดสองตัวครับกับปูครับกับปูกับหอยนั่นแหละ ปูไปดองคือเก่าพี่น้อง อัดไว้อัดไว้บ่ใส่บ่ใส่อีกหรอกครับ เดี๋ยวน้ำมันสิแห้งนี่จากเขาครับ เขามันถอก่อนยังปล่อยเนาะพี่น้อง มาครับเดี๋ยวสามทิศเท่เบิ้ง ปูกามโค้งไง ไปปลารดสองตัวครับกับอีปู เดี๋ยวไปนี่ก่อน นี่ครับ เพื่อปลาควายออกก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ปลารดสองตัวพี่น้องนี่ ไปไปเบื้องหลังลุมครับ เดี๋ยวติเก็บอีปัวก้อนครับบางที หนีบ ป่าเนาะครับเนาะ นี่ครับปลารดเท่า สองตัวกับปลาข้อน้อยตัวนึง อีปูเก็บใส่ถุงแล้วครับมันถีหนีบป่าเนาะครับไปไปหลังลุมครับ ตามทิศก็ได้มาตัดหญ้ากันแท้ครับเมื่อวานนี่เขาตะแหกงามครับปีนี้งาม ออกพรรษานี่ก็ถอดหางไก่เมื่อแล้วครับเขา ตั้งบาทเดินถอดหางไก่เนาะครับถอดห่วงถอดยางออกมานั่นแหละครับ นี่มาหอดแล้วครับหลังนี้ครับ เดี๋ยวยามเบิ้งกันเลยครับ นะยามเบิ้งกันเลยพี่น้อง เออ อีปูมดย่านั่งจากได้อีปูสั่นก็เลี้ยวไส้ลงครับ เดี๋ยวอีปูไปต้มป่นพะนะมีแตะดวงไรบ่ใครได้ป่น น้ำก็ยังลงมาเรื่อยๆอยู่ครับเหมือนปล่อยลงมาเรื่อยๆอยู่เนาะ โมเมนต์ย่ามอัดน้ำแล้วครับ บางนี้มิแต่บักหอยครับ มีปูสองสามตัวกับปลา น้อย ปลาข้อน้อยตัวนึงก็ตายแล้วครับเดี๋ยวเทให้เบิ้งครับ เดี๋ยวเทพี่น้องเบิ้งก่อนจะมาเบิ้งนอกกันเนาะ นี่แหละครับแนวใด ได้อีปูหาหกตัวเดี๋ยวเก็บอีปูออกครับเก็บใส่ถุงน้ำมูมันนอนเนี่ย นี่ครับ เก็บปูออกก่อนมันสิกัด ปลา ตาย ปูน้อยก็เอาไว้ใส่เบ็ดครับนี่ นี่ นี่ก็ใส่ได้อยู่บ่น้อยหรอก ปลาบ่มีครับปลาบูปล่อยบ่เอา ปลาหอยก็บ่เอาครับ ไปยานางเราหมกแล้วเราอ๋อ ปลาเดี๋ยวลงไปเบื้องต้งน้ำกันครับพี่น้อง นี่ปูไปใส่ใส่ใส่เบ็ดครับ นี่แหละครับปลา ใส่สองลังในปลาท่านมีแล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวเบื้องไปเบื้องเดี๋ยวลงไปเบื้องต้งน้ำกันครับ แต่ว่าอีปูได้หลายอยู่ เอาครับมาหอดตรงหอดตอนแล้วเดี๋ยวยามเบิ่งก่อนเนาะครับบ้านมีหยังบ่ครับ ตอนมีเสียงป่าดินอยู่พี่น้องยางมาได้ยินเสียงป่าดินอยู่ครับ เดี๋ยวไปยามเบิ่งน้ำกันครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ มีหยังบ่ ปลาข้อน้อยหลายตัวอยู่พี่น้องปลาข้อน้อยหลายตัวอยู่ครับ มันมันพี่น้องมัน ครับครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนครับเอาถุงเขียวมาสองอันดูครับ ไปเก็บใส่ถุงครับ ถุงเขียวมาสองอันดูนี่นี่นี่ ผมใส่คู่มันติดเต้นออกแล้วครับ ปลาคอหน่อยกำลังลุกครับพี่น้อง ตัวนี้ง่ายกว่ามูครับ ใส่แจงครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดปลาคอหน่อยเจ็ดแล้วครับ แปด เก้า สิบ ปลาคอหน่อยไม่สิบตัวครับ ปลาดุกตัวนึงปลาดุกตัวนึง ปลาดุกตัวนึงครับ มาหักเงี้ยงมันละตัวน้อย ปลาเสียงครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาไหลครับปลาไหลเดียวไปปล่อยสาครับ ปลาไหลหน่อยสามตัว เดี๋ยวไปปล่อยสาหน้าโคกเนาะพี่น้อง ปลาเสียงตัวนึงครับ จับยากปลาไหลหน่อยนี่ เดี๋ยว รถก็มีอะไรก็มี ตรงลุมมาท่านไปเบื้องด้วยครับ ตรงลุมมาหนาที่มีอย่างดอก โอ้ยคือจับเนี่ยแต่ปลาไหลไหม ตัวน้อย มีแต่บอกไฟครับเอาแล้ว โอ้พี่น้องมันหมานครับ เกือบโลเกือบโลครับพี่น้อง ก็รถไฟน้ำบ่ รถไฟนี่หนีเลยครับ ป่าแยกตั้งหากเนาะ อันนี้เทศเทศถิ่นพี่น้องบ่เอา แย่น่าสิบ่ได้เรียกบ่ต้องเรียกยากครับ เดี๋ยวลองไปเบิ่งอีกก่อนครับถ้าเทียมมันหลงเหลืออยู่เนาะ ครับบ่มีละ มีซ้ำนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอารมณ์กันครับ นี่ยังบ่ อารมณ์บ่ใครถือดอก นี่อีปูกับปลาครับ ไปเบิ่งอารมณ์ ไปลงไปเบิ่งดูครับนี่ยังบ่เงียบแท้ ครับมันมีปลาเลย ด่างจุดเปียกครับ มันเต้นนะครับ บ่มีหยังครับบ่มีหยังตรงนี้บ่มีหยัง ต้องกินอย่างเงี้ย กินอย่างเงี้ยออกก่อน ไปครับเข้าบ้านมาเลย เรียบร้อยแล้วบ่มีหยังครับตรงนี้บ่มีหยัง นะครับมาสรุปผลงานให้พี่น้องเขาเบิ่งครับมายำ ตรงยำไส้ เสานี่ครับ อีปูครับหลายเติบหลายเติบให้ยานางเราไปป่นครับ ไปป่นเนาะ ป่าตรงครับ มือนี้ฟุก เป็นโลครับเป็นโลฟุกครับฟุกมันลอยลงยังไงบุแต่วานมาท่านลงหลายดอกครับช่วงนี้ มันก็เริ่มลอยลงลอยหยังอยู่เนาะครับเนาะ มือเสานี่เสานี่หมอกมันแห้งครับ ไปเข้าบ้านครับบ้านนี้พี่น้อง ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ขู่สู่คนล่ะครับ ที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศสิพาพี่น้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามเนาะครับภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอันใดบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับหมานครับมื้อนี้